โอเคค่ะ
5 4 3 3ไปนะทุกคนอ่ะมิวจ๋ามาร่วมเปิดตัวภาพยนตร์วันนี้ครับ
ครับผม
The Flash เป็นไงบ้างเอ่ยลูก
ก็ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าเดี๋ยว The Flash เนี่ยจะเข้าอาทิตย์หน้าแล้ว ได้มาดู trailer กับ teaser พร้อมกับทุกคนก็คือรู้สึกแบบมันยิ่ง hype เลย แล้วก็ได้ฟังพี่เฮนรี่พูดด้วยว่าใน teaser เป็นยังไง แล้วในหนังเนี่ยมันจะมีความตื่นเต้นอะไรมากกว่าใน teaser อีกก็ยิ่งอยากดูเลยครับ
ปกติมิวเป็นคนชอบดูหนังแนวประมาณนี้อะไรอยู่แล้วไหมครับ
ใช่ผมชอบดูหนังซูเปอร์ฮีโร่มากๆอยู่แล้วครับผม
ถูกใจเราเลยไหม
อย่างเรื่อง
เรื่องเนี้ย
ใช่จริงๆคือถูกใจที่ได้มางานเรื่องนี้ด้วย
เออ
<laughs> แบบตรงสายมากๆเลยชอบมากๆครับ
อย่างตัวซูเปอร์ฮีโร่ในเรื่องมันจะเป็นยังไงพลังความแข็งแรงแข็งแกร่ง
ครับ ก็ยัง The Flash เนี่ยถ้าทุกคนทราบกันก็จะเป็นตัวละครที่วิ่งเร็ว
The Flash
แต่ว่าใน
เออ
Justice League อ่ะเขาดันได้พลังใหม่มาคือสามารถย้อนเวลาได้ ทีเนี้ยพอมาในเรื่องนี้ปุ๊บ ถ้าใครตาม The Flash มาเนี่ยจะรู้ว่าทุกๆหนังหรือว่าทุกซีรีส์การ์ตูนอะไรพวกเนี้ยเขาจะมีปมเรื่องแม่เขาเลยอยากจะย้อนเวลากลับไปช่วยแม่อะไรเงี้ยครับผมก็เลยเกิดเรื่องในภาคนี้ขึ้นมาครับ
อย่างที่พี่มิวลองไปพลังวิ่งด้วยของเราก็ใช่ย่อยนะแข็งแกร่งเหมือนแฟลชไหมลูก
เหงื่อแตกไม่หยุดเลย
<laughs> เออกับความแข็งแกร่งของตัวละครของเราอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ครับ
เราลองดูนะเออเขามีแบบพลังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้นี้เลยก็คือตรงข้างๆเนี่ยจะมีเป็น
เออ จ้ะ
display ที่ทุกคนสามารถมาวิ่งแล้วก็เก็บบรรยากาศตรงนี้ได้เหมือนกันเหมือนเราแบบเหมือนเราวิ่งหนีจากตึกอะไรเงี้ยครับผมก็มาเล่นกันได้
แล้วสำหรับเรื่องนี้มีรอบพิเศษสำหรับพี่มิวกับแฟนๆด้วย
ใช่ก็มีวันที่14ครับตอนรอบทุ่มหนึ่งก็จะเป็นแฟนๆของผมเนี่ยสามารถมาดู The Flash ได้ก่อนเลยเพราะว่า The Flash เนี่ยเข้า15ก็จะสามารถเข้ามาดูวันที่14ได้ครับ
มีเกณฑ์กำหนดอะไรไหมสำหรับคนที่เข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยชาวอีเวนต์
อันนี้เหมือนทางทีมงานจะแจกบัตรไปแล้วนะครับผมก็คือคนที่มีสิทธิ์มาดูเนี่ยเหมือนได้รับบัตรไปหมดแล้วครับ
ก็ถือว่าเป็นการรวมตัวใหญ่ๆอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายกันไปนาน
ใช่ใช่ก็เดินทางบ่อยช่วงนี้
เออ
ก็ดีใจที่แบบได้กลับมารับอีเวนต์แล้วกันแล้วก็ได้มาเจอทุกคนตอนนี้
อ่ะ เราห่างอีเวนต์ไปค่อนข้างนานอยู่นะ
ไปนานนะมิว
ใช่ก็สักพักเหมือนกันนะครับเหมือนคือเนื่องด้วยเดือนพฤษภาบินบ่อยมากเลยอะแล้วก็เพิ่งบินกลับมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องบินต่ออีกแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าเออก็มีสล็อตเวลาที่รับอีเวนต์ได้เพราะว่าเดี๋ยวซีรีส์เรื่องใหม่ก็กำลังจะเปิดแล้วครับ
แต่แฟนคลับก็ยังแบบเหนียวแน่นเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่น่ารักมากๆเลยแฟนๆก็ยังมาหากันเยอะอยู่เลยวันนี้
อย่างคราวที่แล้วบินไปก็เห็นว่าไปอยู่ในสนามเทนนิสด้วย
ใช่
มันยังไงมันยังไง
เออตีเทนนิสเหรอ
คือเป็นครั้งแรกเลยเพราะว่าผมก็ไม่ต้องบอกว่าคือไม่ใช่แฟนเทนนิสครับแล้วก็ได้มีโอกาสไป ที่ปารีสครั้งแรกคือโรแลนด์การอสหรือว่าเป็น French Open นะครับผมแล้วก็ เหมือนนัดแรกที่ได้ไปดูอะตอนได้ไปดูรอบของโนวัคอะแล้วคือแบบเป็น top โลกอะ รู้สึกว่าแบบโอ้ก็ตื่นเต้นมากๆแล้วคือบรรยากาศตอนนั้นคือทุกครั้งที่มีการเสิร์ฟไปแล้วทุกคน มันจะเงียบกริบมากเลยอะคือเขาบอกว่าถ้ามีใครไอขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาจะเริ่มเสิร์ฟใหม่เลย เออเริ่มใหม่เลยทุกคนก็เลยเงียบกริบมาก
ถือเป็นมิติใหม่ในความเสิร์ฟแบบยอ
ๆเออจริงจริงอย่างโอบไงโอบอะเป็นนักเทนนิส
อ่า
ก็คือเหมือนโอบจะเป็นแบบเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นไกด์ให้ผมอะเนี่ยพี่นะมันต้องเสิร์ฟอย่างนี้อย่างนี้เขานับคะแนนกันอย่างนี้นะพี่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยสบายมีโอบไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
ที่จริงเราชื่นชอบเทนนิสอยู่แล้วด้วยมิว
คือผมไม่ก็คือไม่ได้ดูกีฬาเทนนิสครับผมแต่ว่าโอบเนี่ยจะเป็นคนบอกตลอดว่าอะยังไงบ้างความสนุกมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่
ก็เลยแบบอ่ะก็ดีที่มีโอบไปด้วย
อยากมีลองเล่นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ตอนนั้นยังไม่ได้ลองเล่นครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบไปงานส่วนใหญ่
แล้วงานช่วงนี้ซีรีส์ที่กำลังถ่ายหรือว่า
ได้
มีอะไรบ้าง
ก็เดี๋ยวจะเปิดซีรีส์เรื่องใหม่ วันที่ 16เนี้ยจะถ่ายคิวแรกแล้วครับผม ก็เป็นซีรีส์แนวแอคชั่น thriller ครับคิดว่าน่าจะได้ดูช่วงปลายปีนี้ก็เป็นแนวใหม่ที่ ต้องบอกว่ายังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยก็ทำให้ต้องเวิร์กช็อปเยอะมากครับทั้งทางด้านตัวละครด้วยเพราะความ thriller มันก็จะมีความยากมีความดราม่าอะไรของตัวละครเยอะมากๆแล้วก็เป็นแอคชั่นด้วยพอเป็นแอคชั่นเนี่ยก็เลยต้องเรียนแบบเรียนต่อสู้เรียนเทคนิคการถ่ายทำแอคชั่นเพราะว่าเหมือนอ่ะเราอาจจะเคยฝึกวิชาอ่ะต่อยมวยคาราเต้อะไรพวกนี้มาแต่ถึงเวลาจริงการถ่ายจริงอ่ะ เราต้องไม่โดนตัวเขาไง เออแต่เวลาเราซ้อมมันโดนตัวเขาตลอดเลย <laughs> ปังตลอดเลยเลยต้องฝึกแอคชั่นใหม่ครับ ทำไงให้ดูแรงแต่ไม่โดนตัวเขา
ประกาศชื่อเรื่องไปอย่าง
ชื่อเรื่องนี้ชื่อเรื่อง
ชื่อเรื่องก็เดี๋ยวรอทีมงานประกาศครับผมก็อาจจะยังพูดตอนนี้ไม่ได้
แต่
ก็เล่นกับนักแสดงหน้าใหม่หลายๆท่านแล้วกันก็มีทั้งหน้าเก่าด้วยหน้าใหม่ด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยแบบ วัยเด็กๆซะส่วนใหญ่ ก็รู้สึกก็เปิดมิติเหมือนกันเพราะว่าอย่างตอนรักร้ายเนี่ยรักร้ายก็จะเล่นกับวัยเดียวกัน
ค่ะ
แต่รอบนี้ก็จะเล่นกับวัยเด็กกว่าเด็กสุดเหมือนจะ15แบบ
แล้วคนป่าดันเลยไหม
อะไรนะครับ
เป็น
บทบาทดันเลยไหมเราจะเป็นป่าดันให้น้องไหม
ป่าดันเลยไหมล่ะ
เป็นป่าดันน้องเลยเหรอให้น้องดันเราก่อนไหมตอนนี้
อย่างบทบู๊อะไรมันต้องฝึกอะไรหนักขนาดนั้นนิว
โอ้ฝึกหนักมากๆครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือยังไม่ค่อยได้เล่นแอคชั่นเท่าไหร่
เออ
เวลาไปละครเนี้ยก็จะมีแบบสักฉากสองฉากในหนึ่งเรื่องเพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นดราม่าโรแมนติกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้ก็คือมีต่อสู้เยอะต้องเรียนพวกใช้อาวุธด้วย
โชว์หุ่นเลยไหม
ใช้อาวุธ ก็ต้องรอดูว่ามีหรือเปล่า
จะได้เห็นจะได้เห็น
จะได้เห็นหุ่นนิวไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ช่วงนี้ก็ฟิตเนสเยอะเหมือนกัน
อ๋อเห็นอยู่
เตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อมครับเตรียมความพร้อม
หลังจากนี้จะมีบิน fan meet หรืออะไรไปต่างประเทศหรืออะไร
ก็เดี๋ยวคิดว่า เนี่ยเดี๋ยวช่วงกลางเดือนก็อาจจะมีไปต่างประเทศอีกรอบครับไปทำงานเหมือนกัน แล้วก็ fan meet น่าจะกลับมารับช่วงสิงหาครับเพราะว่าก็อยากจะรีบๆถ่ายซีรีส์เรื่องนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
จะมีไปประเทศไหนครับที่วางแผนเอาไว้
ก็อาจจะต้องรอ official ประกาศครับเหมือนสิงหาตอนเนี้ยมีไป2ประเทศ
ประเทศไหนบ้าง
เดี๋ยวรอประกาศรอประกาศก่อนรอประกาศรอให้ทาง
เราประกาศใช่ไหม
official เขาประกาศเองแล้วกันครับ
อัปเดตเรื่องเพลงบ้างดีกว่านี้จะมีปล่อยซิงเกิลอีก
ใช่คือช่วงปีนี้จะค่อนข้างเน้นไปที่เรื่องงานแฟชั่นแล้วก็เรื่องงานแสดงครับเพราะว่ารับไว้หลายเรื่องมากๆงานเพลงส่วนใหญ่จะออกมาเป็นในรูปแบบเพลงประกอบละครหรือว่าซีรีส์มากกว่าในช่วงนี้ครับเพราะว่ายังไม่ได้มีเวลาไปโฟกัสเรื่องงานเพลงขนาดนั้นครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราขอแบบมีเวลาเต็มที่ก่อนแล้วค่อยกลับมาลุยงานเพลงจริงจังปล่อยอัลบั้มใหม่
การแสดงไปก่อน
ใช่เพราะว่าใช้เวลาเยอะมากๆเลยนะเรื่องงานแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่างเรื่องหนึ่งเนี่ย ถ้าอย่างละครก็ถ่าย7-8 เดือนแล้วอ่ะ
มีอัปเดตเรื่องนี้ได้ไหม
อะไรครับ
ใช่ไหม
อ๋อมันไม่มีอะไรอัปเดตเลยอะ
ยัง ชะลอไปก่อน
ใช่ก็คือเรื่อง The Ocean Eyes ตอนนี้ครับก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตจริงๆเพราะว่าอยู่ในขั้นโพสต์แล้วก็มีการตกลงอะไรเรื่องสัญญาต่างๆอยู่ที่ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับผมก็เลยยังไม่แน่ใจว่าจะได้ดูเมื่อไหร่แต่ก็อยากให้แฟนๆก็รอก่อนแล้วกันครับ
แต่ไปได้ไหมครับ
อะไร
มันมีตามคนอะไร
อ๋อตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่า choice ที่ออกมาจะเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นการทำงานของหลายฝ่ายมากๆคือผมไม่สามารถออกมาพูดเองได้ว่า ผลสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมก็อาจจะต้องรอก่อนว่าจะเป็นยังไง
แต่หลายหลายคนยังรอคอยเรื่องนี้อยู่เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่
ผมก็รอเหมือนกันผมก็อยากดูเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่มัน มีการถ่ายทำที่ยากหลายแบบแล้วก็มีการใช้เทคนิคต่างๆมีทั้ง CG ด้วย Green Screen ต่างๆด้วยทำให้เรื่องงานโพสต์มันยากมากๆอาจจะต้องมี reshoot ซึ่งพอ reshoot แล้วคิวแต่ละคนก็ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยค่อนข้างจัดการลำบากอยู่เหมือนกันก็เป็นไปได้ก็ไม่อยาก reshoot เหมือนกันครับ
เห็นโฟกัสที่งานแสดงตอนนี้
ใช่
อยากบทไหนที่เราอยากลงบ้างคะเพราะมัน
อยากลองก็คือพูดมาตลอดว่าอยากลองเล่น thriller
อืม
ก็ตอนนี้คือได้เล่นแล้วเรื่องนี้
ค่ะ
ก็เลยอยากเต็มที่กับมันมากๆครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามเพราะว่าบทเรื่องนี้ น่าจะยากที่สุดแล้วตั้งแต่ที่เคยรับมา ทั้งยากด้วยแล้วก็น่าจะเหนื่อยมากๆด้วยก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
อ่ะงั้นไม่มีฝากติดตามชวนนะชมภาพยนตร์ปิดท้ายหน่อยครับแฟน
ครับผมก็ขอฝากหนัง The Flash นะครับเข้าวันที่ 15 ที่ไทยนี้ก็ฝากติดตามด้วยสำหรับแฟน DC แล้วก็ถ้าใครเคยดู Justice League มาก่อนก็จะ ผมแค่ลองไปได้แน่ๆ แต่ว่าถ้าใครไม่เคยดูก็เป็นหนังภาคแยกอีกภาคหนึ่งที่บอกเลยว่าสามารถมาดูเป็นเรื่องแรกเลยก็ได้ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสนุกแน่นอนครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมิวคร
ขอบัคุณ
ะ
บขอบคุณ
มากๆเลยครับ
ครั บ
<laughs>